อย่าถามนะว่าทำไมผมถึงแต่งตัวเป็นแบบนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ไฮ ท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาเที่ยวสวนน้ำกันนะ ซึ่งชีวิตนี้ผมแทบไม่ได้พักผ่อนเลยอะ ดูจากร่างกายผมก็รู้แล้วว่าผมไม่ได้พักผ่อนอะ ผมเลยจะมาพักผ่อนกันนะวันนี้ หรือขี้เกียจวะ แน่นอนว่าถ้าเรามาสาดน้ำเราก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับธีมใช่ไหมล่ะ ใช่ แน่นอน ผมจะไปหาชุดว่ายน้ำกัน ดูซิว่ามีชุดอะไรมั่ง แปลกๆ นะเพื่อน นายใส่ชุดอะไรน่ะ เฮ้ย โอเค ผมใส่ชุดไม่ได้ท่านผู้ชม งั้นผมใส่อันนี้แล้วกัน <laughs> ฮิ ใส่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว ใส่นี้ด้วย นี่ เสริมสิริมงคล โอเค ผมแบบผอมแห้งแรงน้อยมากเลยอะ ผมคิดว่าผมต้องการไอติม แจกไอติม กินรสอะไรดีอะ ตัวผมสูงเกินไปอะ ผมจะเติมได้ไหมเนี่ย เอา ผมกินอะไร เออ ใช่ โอเค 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 ผมได้หากินละ อ๋อ นี่ไง ผมเติมนี้ได้ โอเค แล้วเขามีที่ทิ้งด้วย โอเค กินเสร็จแล้วก็ทิ้ง ถึงมันจะเหลือเยอะกว่าก็เถอะ ส่วนอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเอาไว้ทำอะไร มา เรามาเที่ยวสวนน้ำกัน วิว โอเค เดี๋ยวผมขอไปเล่นสไลเดอร์ตรงนั้นก่อนดีกว่า เอ้ย เป็ดยาง ใครเอาเป็ดยางมาไว้ตรงนี้เนี่ย ออกไป เอ้ย เป็ด เอ้ย ทำไมเป็ดยางมันเอาออกยากจัง อย่ามาตรงนี้ โอเค เรามาเล่นสไลเดอร์ดีกว่า ฮะ ฮะ วิ เออ โอ้โห เพลงวิออลมาก โอเค เดี๋ยวผมขอไปเล่นสไลเดอร์ตรงนั้นดีกว่า สไลเดอร์สีฟ้า วิฮี โอ้โห อย่างปลอมเลย เอ้ย เอ้ย นี่มันสองผัวภรรยากันนี่หว่า ข้างขวา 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 ขวาละ อื้อหือ ทุกคนก็แบบเจ๋งเจ้าจริงๆ อะไรคือเจ๋งเจ้าวะ เดี๋ยวนะ ผมขอปรับเอฟเฟกต์ก่อน โอ้โห มันอภิมหากระตุก 15 จริงๆ โอ้ มีตรงนั้นด้วย เดี๋ยวผมไปตรงนั้นดีกว่า โอ้ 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 กระตุก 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 นี่ผมจะเล่นสไลเดอร์สีแดงอะ เล่นสีแดง อยู่นั่นน่ะ โอ้ย โอ้ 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 สไลเดอร์สีแดงอยู่ไหนอะสไลเดอร์สีแดง โอ้ฮ่าฮ่ากระตุก โห นี่โหลดยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย ขนาดปรับเอฟเฟกต์สูงแล้วเนี่ย สูงสูงนะ ไม่ใช่ศูนย์ โอ้ฮ่าฮ่ากระตุกมาก แต่ก็เพื่อความสวยงามและความอลังการของที่นี่ผมจะปรับภาพ เพื่อให้ท่านผู้ชมรู้ว่า map Roblox มันยังมีดีอยู่ในความเรียบง่ายของเอฟเฟกต์ พูดเรื่องอะไรวะเนี่ย ผมบอกว่าผมคงมาถูก ใช่ผมมาถูก ohhiarmbye เยอะ เออ เอองอาเออไปเอออะไรอะ วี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 โอ้โหอุ้ยมีกูมีเหรียญด้วย เข้าไปเออเวียนใครเป็นหัวบ้างยกมือหน่อยโอ้กระตุกโอ้กระตุกโอ้กระตุกวิคีลงมาแล้วเหม็นสนุกมากเลยผมบอกตรงแม่งเขาสนุกเลยแบบนี้สนุกมากแบบนี้สนุกมากผมยกนิ้วโป้งให้เลยอะแบบนี้เขาสนุกเลยอะอย่างสนุกเลยจริงๆอะไรอะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อันนี้คือเล่นไงอะอันนี้เล่นไงวะเล่นไงวะเอ๊ะแปลกๆนะผมแปลกๆนะเอ้ยอย่าโอ้กระตุกโอ้กระตุกอะอะไรนะอ่ะแปลกๆอ่ะผมมาถูกปะเนี่ยเออเออกระตุกโอ้กระตุกอ้าอ้ออ่ะคนสร้างเขาก็ขยันสร้างแบบให้มันเยอะจริงๆเลยนะเอ้ยนี่ทางนี้ไปไหนอะสไลเดอร์สีฟ้าอีผมอยากเล่นสีม่วงตรงนั้นอะอ๋อกระตุกคลิปนี้คุณได้ฟังผมบอกกระตุกทั้งวันแน่ดูจากแผงผังโครงสร้างแล้วไปตรงนั้นเหรออ๋อนี่ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นบันไดตรงนี้อ่ามีสองสไลด์โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกมากเอามีแค่นี้เหรอโอเคมีแค่นี้ก็มีแค่นี้เยอะโอ้ป้ายเยอะเรามาอาบน้ำกันหน่อยดีกว่าเรามาอาบน้ำกันดีกว่าท่านผู้ชม เอฟเฟกต์ต่ำ อ้าว เฮ้ย ผมปิดเอฟเฟกต์ไม่ใช่เหรอ ผมปรับเอฟเฟกต์ให้มันต่ำ โอ้ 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 เอาความสวยงามของผมคืนมา โอ้ นั่นแหละสวยพี่สาว เพลงไม่เปิด เพลงไม่เปิดให้ผม ฮะ อะไรนั่นอะ โอ้โห โคตรสนุกสบาย เอ้ย เพื่อนกินอะไรอะ กินด้วยดิ เราขอเป็นเป๊ปซี่แล้วกันนะ เพราะเราชอบเป๊ปซี่ เป๊ปซี่กลับมา เริ่มไม่ใช่แล้ว แล้วทำไมผมถึงเป็นตรงนี้เนี่ย แล้วทำไมผมถึงได้เป๊ปซี่ ไม่สิ เขาเรียกว่า ชิบหายแล้ว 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 เออ เออ เอาเข้าไป อะไรวะน้า ฮะ ฮะ เออ โอ้ สวัสดีครับพี่สาว เอ๊ะ อุ้ย รายละเอียดดีจังเลย เออ เรียกข้าว่าเทพเจ้า ผมขอเอานี่ไปทิ้งก่อน ก่อนที่มันจะมากกว่านี้ เอ้ย ผมทิ้งไม่ได้ ชิบหายแล้ว ฮะ ฮะ เพื่อนช่วยเราทีเพื่อน แล้วถ้าสมมติว่าผมนั่ง โอ้ ชิต ได้ที่นั่ง ถ้าสมมติว่าผมนั่งแล้วผมถือ นั่นแหละ นั่นแหละท่านผู้ชม แล้วถ้าสมมติว่าผมอยู่ไกลๆอะ แบบไกลๆเลยอะ โย อ่ะ ตรงนี้ โอเค มันวาร์ปมา ไกลแค่ไหนมันก็จะวาร์ปมาอยู่ดี เออ โอเค ผมคิดว่าสวนสนุกน่าจะมีแค่เท่านี้แหละ คือผมคิดมุกไม่ออกแล้วอะ ว่าผมจะเล่นมุกดีๆ นั้น โอเค นั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปก่อน บายบาย